กลับมาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะใน Mayree in Germany นะคะ สวัสดีจากมิวนิกประเทศเยอรมนีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะตามสัญญาเมย์ก็จะมาเล่าเรื่องงานที่เมย์ทำนะคะ เป็นงานแรกที่ประเทศเยอรมนีของเมย์นะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่างานเป็นยังไงบ้างทำงานยังไงวันไหนกี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ระดับภาษาเนี่ยต้องระดับไหนนะคะ แล้วก็ค่าแรงแล้วก็วันหยุดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวในวิดีโอนี้เมย์จะมาเล่าให้ฟังหมดทุกอย่างเลยนะคะ เรามาเริ่มจากงานที่เมย์ทำกันก่อนเลยนะคะ งานที่เมย์ทำเนี่ยจะมีสองหน้าที่นะคะ หน้าที่แรกก็คือไปช่วยดูแลเด็กๆนะคะ ในวันที่บุคลากรเช่นครูเขาแบบไม่สบายหรือติดธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเมย์เป็นตัวช่วยนะคะ ก็จะไปเขาก็จะส่งข้อความมาบอก แล้วก็จะไปตามวันและเวลาที่เขาต้องการนะคะ ก็จะบอกไม่ได้ว่าทำกี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะอืมแล้วก็งานอย่างที่สองก็คืองานในห้องครัวนะคะ คือเตรียมอาหารให้เด็กนะคะ ก็จะเตรียมถ้วยจานแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้ทำอาหารนะคะ คือแบบช่วยเตรียมให้เด็กๆเฉยๆค่ะ วิธีที่เมย์ใช้หางานก็คือเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับเด็กใช่ไหมคะ ลงด้านเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ย คือช่วงเด็กอนุบาลเนี้ย แล้วก็จะพุ่งเป้าไปเลยค่ะ ตามเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ แล้วก็หาดูตามในแผนที่อะค่ะ แล้วก็เข้าไปตามเว็บไซต์ของโรงเรียนเลยนะคะ แล้วก็ไปสมัครโดยตรงกับโรงเรียนเลย ซึ่งที่เมย์ได้งานเนี่ยก็คือไปเจอเขาประกาศรับสมัครแม่ครัวนะคะ พอดี และทีเนี้ยเราก็ส่งประวัติของเราไปใช่ไหมคะ ว่าเราเคยทำงานกับเด็กมาอย่างนี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ออแพร์มาด้วยสองปีนะคะ เขาก็เลยแบบเออสนใจ เขาบอกว่างานแม่ครัวมีคนทำแล้ว เขาก็เลยถามเมย์ว่าอยากจะมาช่วยดูแลเด็กไหม เพราะว่าเนี่ยมีครูเขาแบบคนนึงที่ไม่สบายนะคะ เขาก็อยากได้คนมาไว้คอยช่วยเหลือนะคะระดับภาษาเยอรมันของเมย์นะคะ คือเมย์เรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ ไม่เคยไปเรียนที่โรงเรียนนะคะ ก็เรียนจนถึงระดับ บี หนึ่ง นะคะ แต่เมย์ก็ยังไม่ได้ไปสอบนะคะ เมย์ยังไม่ได้ไปสอบวัดระดับว่าเราอยู่ บี หนึ่ง จริงหรือเปล่า แต่ก็คือเรียนจบ บี หนึ่ง นะคะ แต่ส่วนตัวเมย์เองอะเมย์คิดว่าเมย์ก็เข้าใจเยอะพอประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็สื่อสารก็พอได้บ้างนะคะ ก็หวังว่าพอไปทำงานเรื่อยๆแล้วภาษาเรามันจะพัฒนาขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่เราจะต้องใช้ทุกวันทุกวันนะคะ ค่ะสำหรับวันหยุดนะคะ เมย์ก็จะมีวันหยุดประมาณ สามสิบ วันต่อปีนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเมย์ไม่แน่ใจว่าแล้วแต่สัญญางานหรืออะไรยังไงนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็หยุด ยี่สิบแปด วันหรือแบบต่างๆ ไม่เท่ากันนะคะ แต่เมย์โชคดีมากที่ได้ สามสิบ วันนะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ ได้ค่าจ้างเท่าไหร่นะคะ ก็ตาม basic การจ้างงานนะคะ จะต้องขั้นต่ำของเมืองมิวนิกนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ยูโรนะคะ หรือประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ แล้วก็อีกสัญญางานหนึ่งที่เมย์ทำที่เป็นงานห้องครัวค่ะ เมย์ทำ ห้า วันต่อสัปดาห์นะคะ วันละ สอง ชั่วโมง ก็จะได้ค่าจ้างเป็นแบบ Minijob นะคะ Minijob ขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ ยูโรนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน บาท เก้าพัน บาทประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ค่ะ ก็มาอัปเดตคร่าวๆนะคะ ให้ฟังว่างานที่ทำเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่เมย์ไม่สามารถเอารูปหรือวิดีโอต่างๆ อะไรมาลงได้นะคะ เพราะว่าที่ประเทศเยอรมนีเขาจะมีแบบกฎหมายการแบบคุ้มครองข้อมูล แล้วก็กฎหมายคุ้มครองเด็กนะคะ ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะคะ แล้วก็เมย์ก็ไม่ถ่ายรูปหรือไม่ถ่ายวิดีโอของเด็กเลยนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็เล่าที่มาเล่าก็เล่าได้ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ของเมย์นะคะ ก็แล้วกำลังมองหางานที่ประเทศเยอรมนีอยู่ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็อาจจะใช้เป็นแนวทางประมาณนี้ในการหางาน แล้วก็ไม่กลัวที่จะออกไปข้างนอกไปทำงาน แล้วก็ใช้ภาษาเยอรมัน ฝึกภาษาเยอรมันให้เก่งขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ